สวัสดีพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วกับพางซุปเปอร์ซอนมื้อนี้ ไปสิพาเที่ยวพี่น้องพาพามาย่างมึงโอ้ยเบิ่งยุงเด้อพี่น้องเด้อย่านเลยนี่ยุงน่ะโอ้ย เฮ้ยไปเห็นบ่ยุงน่ะ อ้ายุงมันหลายแค่นี้ ยุง โอ้ มารถถีบเอา
เข้าป่า
เอาเอา what you doing วะดิ
No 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 ออกมามาพี่
อ๋อ มื้อนี้ก็จะพามาย่างเลาะพี่น้อง
ออดี
เอาไปติดตามกันเบิ่ง
ออดี
ว่าเขาจะไปจังใด เดี๋ยวก็จะพาไปย่างเที่ยวแถวนี้แหล้วนี่โอ้ยไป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  ไปเบิ่งความงามเลยโอ้ยพูด เอาไป โอ้ย เอา งามบ่ดอกไม้งามบ่ ไป อุ้ยขี่ไปอยู่พุ่น
ออดีบ่ต้องสปีดหลายแม่ลูก
อันนี้เป็น Summer Fat เนาะนี่นี่นี่ Summer Fat เด้อนี่อืมอันนี้ Summer Fat แต่ Summer Fat ก็เปิดรักมาเนี่ยนะ อุ้ยดอกไม้งามแท้นี่ ดอกสิงโตพี่น้องเต็มเลย ว้ายุงหมดยุงก็หลายแท้ยุงนี่ ยุงหลาย เออ สิมาอัปเดตแน่หน่อยนึงอ๋ออ๋อดี be careful มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตอันน่ะ มื้อวานนี้
I'm gonna take this one, but I'm bored.
You need the bike
โอ้ยพี่ยังไปทางหน้าคุณนะลูก
มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตอันน่ะเรื่องไปฉีดยาพี่น้อง ไปฉีดยาโควิดมา ว่าหลังจากที่ไปฉีดยามาได้มื้อหนึ่งให้แขนก็ เจ็บบ่หรือบ่เจ็บเนี่ยนะ บางคนเพิ่นก็แพ้ยานะมันก็จะเจ็บ มันก็ ค่อยมันก็จะเจ็บอยู่คือกันกับเราไปฉีดยาอัน ยากันโรคนั่นแหละยากันพยาธิทั่วไปนั่นแหละมันก็สิ อืม ก็สิรู้สึกว่าปวดๆแบบนั้นแหละ แต่ทางที่ดีเพิ่นก็บอกไว้อยู่ว่าคันมันเจ็บอิหยังหั้นนะก็ กินยาไทเลโนใส่บ่แอดวิลใส่บ่อิหยังส่วนหลายเพิ่นให้กินไทเลโนนะอืม ก็ นี่แหละอู้ดอกไม้งามเด้อพี่น้องเด้อ ดอกสิงโตกำลังโอ้ ดอกสิงโตกำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ ขึ้นเลย ว้าโต งามเลย ดอกไม้นะ เอา เอาไปเบิ่งกัน เอามื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศ สวยเลยสวยเลยอู้ดีเอ็นอาร์ออดี้ออดี้ออดี้อยากเป็น ดี เอ็น อาร์ บ่นะเห็นบ่ อืมงามไหม
ย้อนบอกดีไหลลง
<laughs> มีแค่ฟูเด้อ <laughs> อย่าเบรกเด้อออดี้เด้อ โอ้ยยุงหลายเนาะ โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องบรรยากาศ
เดี๋ยวเจ็บสองคน
อ่ะมีเป็ด
โอ้ยมันไม่ใส่เสื้อบางโพดนี่นะ
มีเป็ดสองไอ้ร้อยไปร้อยมาอยู่นั่นคือเจอรี่กับออดี้เลย โอ้ยมีป่าอย่างบ่นี่ มีหอยบ่มีหอยบ่ โอ้ยเลาะเบิ่งหอยเด้อ มันมีบ่นี่
เดี๋ยวนี้
โอ้ย อีเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเป็ดเพิ่นหาอยู่หากินพี่น้องโอ้นี่ อ๋อ ความงามพี่น้อง แวะมาเพิ่ง